ไปอยู่ อย่าเพิ่งยุ่งนะ ฉันมีเรื่องจะพูดกับพวกเขา โอ๊ตระดับความรู้สึกของตัวร้ายลดลงอีกห้าแต้ม ช่างเขา ท่านนักบวช ตอนนี้ท่านคิดว่าฉันมีโทษอยู่ไหม ไปอยู่ ถ้านายยินยอมหว่านล้อมแวมไพร์ที่อยู่ข้างๆนายไปได้นะ ฉันสามารถตัดสินได้ว่านายไม่มีโทษและสามารถยกเลิกการประหารชีวิตเผาไฟนายได้ด้วย ขอโทษนะ ฉันไม่มีโทษ ไม่ต้องการให้ท่านมาตัดสิน ท่านไม่มีสิทธิ์มาตัดสินด้วย สามารถตัดสินให้ฉันว่าไม่มีโทษได้ ไม่ใช่เป็นการพูดไกลๆว่าฉันมีโทษเหรอ ฉันก็ไม่ได้โง่สักหน่อย นี่คือท่านนักบวชไปอยู่กล้าพูดอย่างนี้ได้ไง นายสัตว์ร้ายไร้ยางอาย ไปอยู่เหยียดหยามศาสนาจริงๆเลย ที่จะแตะต้องคนของฉันต่อหน้าฉัน จุดจบก็จะเป็นแบบนี้ นายคิดว่าฉันมีโทษใช่ไหม มาทดสอบกันไหมว่าคนที่มีโทษคือใครกันแน่ นายพูดจาไร้สาระอะไรกับพวกเขา ฆ่าตายให้หมดก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ แบบนี้จะไม่มีใครมาบอกว่านายมีโทษอีกแล้ว นายไม่เข้าใจ ฉันต้องการใช้เหตุผลสยบผู้คน แม้จะมีคนมากมายอยากให้ฉันตาย ถึงอย่างไรก็ยังมีคนบริสุทธิ์ ฉันจะเหมารวมไม่ได้ โอ้ได้ ไปอยู่ ในเมื่อนายมีความกล้าและน้ำใจ ฉันจะลองดูเป็นเพื่อนนายนะ นายคิดจะทดสอบยังไง อย่างน้อยก็สามารถพูดด้วยเหตุผลกับไปอยู่ได้ แวมไพร์ตนนั้นไม่ใช้เหตุผลเอาซิเลย ช่วยไปหยิบน้ำมันเหยือกนั้นมาให้ฉันที ท่านนักบวช ตอนนี้ให้พระเจ้าดูซิว่าเราสองคนใครกันแน่ที่สมควรตาย นายล้อเล่นอะไรอยู่ เขาคิดทำอะไร ทำไมราดน้ำมันใส่ฉัน ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ ตอนนี้ฉันกำลังใช้ชีวิตของฉันตั้งสัตย์สาบานต่อพระเจ้า คนที่มีโทษต้องถูกไฟไหม้ตาย ส่วนคนที่ไม่มีโทษก็จะมีชีวิตต่อไป แต่ท่านนักบวชเมื่อกี้ฉันเห็นท่านฉี่รดกางเกงแล้วนะ ไม่แน่ว่า ชีพวกนั้น ท่านอาจจะไม่ถูกไหม้ก็ได้นะ เอ่อ เอาไฟมา ไฟอยู่ เออ ที่เขาราดเมื่อกี้เป็นน้ำมันหรือไฟกันแน่ หรือไปอยู่กำลังเล่นกลอยู่ ท่านดูสิ พระเจ้าบอกว่าฉันไม่มีโทษนะ ส่วนการท่านพูดให้ร้ายฉัน ท่านย่อมมีโทษแน่นอนนะ ตอนเนี้ย คนที่สมควรตายก็คือท่าน ท่านนักบวช ท่านควรรับผิดชอบด้วยตัวเองใช่หรือเปล่า ไม่มีทาง นายโกหก นายราดก็คือน้ำ ไม่ใช่น้ำมัน เอามาให้ฉัน ทุกคนอย่าถูกหลอกนะ เขาไม่ได้ราดน้ำมันแน่นอนนะ มันคือน้ำ ถ้าไม่เชื่อ พวกนายดูนี่สิ ฉันอยากดูจริงๆ ว่าท่านจะหลอกตัวเองไปถึงเมื่อไหร่ ฉันก็ไปอยู่ใช้ของเหลวที่อยู่ในถังเดียวกัน ฉันต้องลองดูสักหน่อย คงไม่เกิดเรื่องอะไรอ่ะ อ้อ อ้อ ไม่ ไม่มีทาง ฉันไม่เชื่อ ไม่มีทาง อ้อ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เพราะผู้เป็นเจ้า ลูกเป็นผู้เลื่อมใส ซื่อสัตย์ของท่านแท้ๆ ทำไม ผู้มีโทษร้ายแรงถูกเปลวไฟฝังศพไปแล้ว ตอนนี้พวกนายคิดว่าฉัน มีโทษอยู่ไหม เสือยุนอี้ อาหารชิ้นนี้ของนาย